อ้าวทำอะไรอยู่ครับ
<laughs> พี่แปนชื่นชมความงามของ CLS ค่ะ ตั้งแต่เขาออกมาปี 12 ก็ว่าได้นะ
ใช่
สวยไม่แบบไม่หยุดหย่อนเลยจนกระทั่งโมเดลล่าสุดนี้ก็ยังสวยแบบสวยมากขึ้นน่ะ
ใช่และคันนี้ CLS 300D สีขาวสุดๆคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลใช่ไหมครับน้องการ์ตูน
ใช่แล้วค่ะ
มันมีคันนึงนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับเป็นเครื่องยนต์ที่มีสมรรถนะที่ดีกว่า
หืม ฮะ
ออปชั่นเต็มกว่าเหนือกว่าเลยทุกระดับเลยสวยงามมากๆ
Yes.
จริงเหรอ คันนี้ก็ได้แบบ AMG ตัวท็อปสุดๆแล้วนะ
ใช่ครับมันมีคันนึงครับเดี๋ยวเราพาไปดูกันดีกว่า
แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมไลฟ์ของเราวันนี้นะคะ ช่วงนี้ทาง BENZ NK ของเราขอร่วมส่งกำลังใจแบ่งปันสิ่งดีๆ ในช่วงเวลาที่เรากำลังเผชิญวิกฤตการณ์ของการแพร่ระบาดเชื้อโควิด -19 ในประเทศไทย และทั่วโลกกันอยู่ตอนนี้ค่ะ โดยเราขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ในการช่วยเหลือและตอบแทนคุณลูกค้าคนสำคัญของเราทุกท่าน แทนความห่วงใยด้วยบริการอบโอโซนพ่นฆ่าเชื้อโรคภายในห้องผู้โดยสารให้รถยนต์ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับลูกค้าที่ออกรถไปกับทาง BENZ NK ทุกท่าน โดยสามารถเข้าติดต่อขอรับบริการได้ที่ NK Service Hotline นะคะ 0922472577 ได้ทุกวันทำการเลยค่ะ อีกหนึ่งบริการดีๆที่เราใส่ใจจาก BENZ NK ค่ะ ไหนคะพี่แปนรถอยู่ไหนคะที่บอกว่าสวยอะ
กับคันนี้เลยครับ Mercedes-Benz CLS 53 AMG Complete Car นะครับ
โอ
เครื่องยนต์เบนซินเท้อร์โบนะครับ 435 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 520 นิวตันเมตร ใช้เวลา 0 ถึง 100 เพียงแค่ 4.5 วินาที ล้อความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยครับ
โหรหัสเครื่องยนต์แบบนี้นะคะ สมรรถนะของเขาไม่แพ้ซุปเปอร์คาร์คันไหนๆในคราบ Mercedes-Benz เลยนะ
Yes.
สุดยอดแล้วครับคันนี้นะครับ
คะเนี่ย
และที่สำคัญนะครับน้องการ์ตูน จุดเด่นรายละเอียดตกแต่งต่างๆ ก็จะมีความแตกต่าง
ใช่ค่ะ
มองอยู่บนถนนเนี่ยรู้เลยว่ามีความแตกต่างกว่า CLS ตัว 300 แน่นอนครับ
ใช่ค่ะ มองผิวเผินนะคะ ก็เหมือน CLS 300 แต่ถ้ามองดีๆนะคะ คุณผู้ชมจะมีจุดเด่นนะคะ ที่แตกต่างไปเราเห็นได้เด่นชัดนั่นก็คือด้านหน้าของเขา
ใช่แล้วครับ เริ่มจากกระจังหน้าของเขานะครับ จะเป็นจากเดิม
ค่ะ
CLS 300 จะเป็นลายเดี่ยวนะครับ ตัวนี้จะเป็นคู่เลยนะครับ
ค่ะ
และเป็นสีโครมนะครับ พร้อมโลโก้ AMG อยู่ฝั่งนู้นเห็นไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งหัวใจหลักของรถเลยนะคะ จะสวยไม่สวยต้องดูที่ล้อเลยค่ะพี่แปน
ใช่ล้อมาพร้อมกับขนาดใหญ่มโหฬารมากนะครับถึง
<laughs> ใช่ค่ะ
AMG ลาย 5 ก้านคู่นะครับน้องการ์ตูนขนาดถึง
ค่ะ
20 นิ้วนะครับ พร้อมเบรกที่มีโลโก้ AMG ด้วยนะครับโอบรัดกับยางหน้าขนาด 245 นะครับ ยางหลังขนาด
โอ้
275 เลยนะครับ เรียกได้ว่ารับแรงม้าขนาดนี้ได้แน่นอนครับ
ถือว่าคันนี้นะคะเป็น generation ของสปอร์ตซีดานที่สวยที่สุดตอนนี้แล้วค่ะ
และแน่นอนครับ ใครที่ขับรถตามหลังอยู่นะครับ เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนได้แน่นอนครับ กับตัว diffuser ท้ายที่เป็นแบบ AMG Styling นะครับ มาพร้อมกับปลายท่อคู่ทรงกลมที่มีความเป็นสปอร์ตและมีความดิบอยู่ในตัวนั่นเองนะครับ และคันนี้นะครับยังมาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังแบบ AMG Styling ด้วยนะครับ และโลโก้สัญลักษณ์ AMG ตรงนี้นะครับ
Yes.
จุดเด่นเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือโลโก้ CLS 53 ที่โดดเด่นว่าภายใต้ฝากระโปรงนี้นะครับไม่ธรรมดาแน่นอนเลยครับผม
สำหรับใครค่ะที่กำลังมองหาหรือว่าสนใจรถคันนี้ต้องรีบสแกน QR code มาสอบถามเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของเราตอนนี้เลยนะคะ สำหรับภายในของคันนี้นะคะ แปลกหูแปลกตาไปจากคันอื่นๆมากเลยค่ะพี่แปน
ใช่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ตกแต่งที่แตกต่างจากตัวธรรมดาอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่
ใช
วงมาลัยนี่เห็นไหมครับเป็นพวงมาลัยแบบ AMG แท้ๆนะครับมีลายหนังสลับเป็นไม้นะครับที่มีความจับกระชับและมีตัว
อืม
Point Guide อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับเป็นจุดกึ่งกลางนะครับและมีตัว
อืมค่ะ
Paddle Shift ด้วยที่มีขนาดใหญ่และยาวขึ้นนะครับทำให้เราปรับเปลี่ยนเกียร์ได้สะดวกง่ายมากยิ่งขึ้น
อืม เหมือนพวกรถแข่งอะไรแบบนี้เลยอะค่ะ
ใช่แน่นอนครับระบบ AMG ของเขาก็จะมีตัว AMG Performance นะครับที่บ่งบอกค่าวัดต่างๆของตัวรถคันนี้ได้ทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวค่า
ค่ะ
Boost ของเทอร์โบนะครับหรือว่าอุณหภูมิน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ได้หมดเลย
ค่ะ คันนี้นะคะ นอกจากสมรรถนะที่เหนือกว่าดีไซน์ของเขาก็ล้ำกว่าในทุกจุดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะนะคะ นี่เลยจะเป็นเบาะแบบ bucket seat เลยนะคะ
ใช่
เหมือนรถสปอร์ตแต่ว่าวัสดุของเขาค่ะ จะมีความผสมผสานระหว่างหนัง Nappa กับ Alcantara เข้าด้วยกัน
ใช่
ทรงนะคะ ก็เป็นเอกลักษณ์ของ AMG นี่เลยมีสัญลักษณ์ AMG ที่ตรงเบาะแล้วก็
มีโลโก้ด้วย
belt สีแดงค่ะคุณผู้ชม ให้อารมณ์ความเป็นสปอร์ตสุดๆ แล้วก็มีระบบแบบ belt feeder ด้วยนะเวลาขับ่เร็วๆแบบนี้มันกระชับได้ดีมากๆเลยค่ะ
ใช ใช่และระบบความปลอดภัยของเขาก็ใส่มาให้อย่างจัดเต็มนะครับก็คือ
ค่ะ
Driving Assistant Package นั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นตัว Distronic นะครับที่กะระยะรถคันหน้านะครับหรือเราจะใช้ความเร็ววิ่งตามรถคันหน้าเวลาใช้
อืม
Cruise Control ก็ได้หรือจะเป็นตัวนี้ครับ Lane Keeping นะครับช่วยให้เราอยู่ในเลนนะครับเวลาเราเกิด
อืมค่ะ
เผลอหรือว่าเบี่ยงเลนนะครับตัวระบบพวงมาลัยก็จะสั่นเตือนนั่นเองนะครับและยังมีระบบอีกอย่างหนึ่งก็คือระบบ
โอ้โฮ
Blind Spot นั่นเองนะครับที่สังเกตเห็นจากกระจกมองข้างด้านฝั่งขวาหรือไม่ก็ซ้ายนะครับจะมีสัญลักษณ์โลโก้สามเหลี่ยมสีแดงกับสีเหลืองไว้เตือนนั่นเอง
อ๋อ ว่าแต่วันนี้พี่แปนฉีดน้ำหอมอะไรมาหอมดีนะเนี่ย <laughs> จริงเปล่า
เอ้ยวันนี้ไม่ได้ฉีดครับ ไม่รถคันนี้มีระบบ Air Balance Package ตัวนี้ก็จะเป็นระบบที่น้ำหอมเข้าไปอยู่ในระบบ Air Condition ของเราได้เลยนะครับ
อ๋อ ก็คือสามารถเลือกปรับได้เลยนะคะ แล้วเนี่ยกลิ่นมันก็แบบสดชื่นอะ
ใช่ชาร์จแบตมีมือถือไหมครับจะชาร์จแบตง่ายๆก็ตัวนี้ได้เลยนะครับ Wireless Charger ของเราก็ใช้ได้เลย
อ๋อ เนี่ยค่ะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ
ถึงว่าเป็นรถที่มีสมรรถนะที่ดีนะครับและกับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกเนี่ยเรียกได้ว่าจัดเต็มได้เลยนะครับและคันนี้นะครับเลขไมล์เพียงแค่
ใช่ ใช่ค่ะ
13,638 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับกับราคาเพียงแค่
อืม 4,690,000 บาท คุ้มสุดๆแล้วค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังสนใจหรือว่ามองหารถ CLS 300D ป้ายแดงอยู่หยุดแล้วก็ดูไลฟ์ของเราก่อนนะคะ
ใช่แล้วครับ กับสมรรถนะที่เหนือกว่า 435 แรงม้านะครับ กับ CLS 53 AMG พันธุ์แท้เลยนะครับ
โอ้โหดมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ จะเลือกซื้อรถเบนซ์มือ 2 ทุกครั้งต้องมีศูนย์บริการหลังการขายเท่านั้นนะคะ
ต้องมีศูนย์บริการหลังการขายเท่านั้นนะครับ
วันนี้เราทั้งสองคนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ